มื้อนี้พาเด็กน้อยมา อั่น มา อั่น เขาเอิ้นหยัง ที่จัดจัดงานเลี้ยงของเด็กๆนะคะ พอดีพ่อพ่อพี่เพชรเขาจัดงานเลี้ยง อั่นเด็กน้อยแล้วก็พาเด็กน้อยมาเล่น มาอีกเมืองหนึ่งมาจังหวัด พี่ภูมิก็พอเข้าไปละพี่เพชรก็พอล่วงหน้ามาก่อนละ อ่ะมันนะปั๊บนะ เข้ามาก่อนสิ อันนี้มันก็จะมี จัดเลี้ยงให้เด็กน้อย ให้เด็กๆมาเล่น มันจะมีแบบว่า เอ่อ เครื่องเล่นของเด็กน้อย อืมครับลูก เป็นแบบ เป็น เป็นที่เล่นของเด็กเลยอ่ะ ให้เด็กน้อยเลือกเล่นเอา ปล่อยเขาไปแล้วก็สิขึ้นสิเล่นหยังก็เล่นนะคะคล้ายๆว่า อืม เขาเอิ้นหยังก่อนล่ะ บ้านสนุกอะ มันคือคล้ายๆกับบ้านสนุกจั่งซี้นะคะ เข้าไปเด็กน้อยก็เฮ็ด อั่น เลือกเล่นเอา แล้วก็จะมี อั่น เครื่องดื่ม มีเค้ก มี อั่น ไส้กรอก แล้วแต่เราจ่ายค่าหัว อ่ะ ไหนดูซิแม่ถอดเสื้อผ้าให้ปั๊บก่อนสิ
Jag glömde inte bort.
อ๋อ แป๊บนึง ต้องถอดเสื้อผ้า ถอดถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าคุณปั๊บถอดรองเท้าเอง เสร็จหรือยังลูกถอดออกรองเท้า ถึงไหม เอาห้อยถึงไหม เอาห้อยเอาห้อยไว้อะถึงไหม ถอดออกสิลูกปั๊บ ดึงออกก่อนสิปุ๊บปั๊บดึงออกก่อน ภูมิช่วยน้องสิ อ่ะ เอารองเท้าขึ้นเก็บทีเนี้ย เอารองเท้าขึ้นเก็บไว้ เอาเอาไปใส่ตรงไหนที่ตัวเองจำได้ เอาไว้ข้างล่างนี่ก็ได้หนูหนู ปั๊บ เอาไว้ข้างล่างนี่ลูก เอาไว้ข้างล่างนี่ค่ะ นี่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 เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนู้นหน่อย ครับ เพชรเหรอไม่ใช่พี่เพชรอยู่ข้างในหนนไปใส่ลงเอาวางไว้ เอาวางไว้เออหุ่นขาเห็นเหียนขึ้นไม่สูงได้เพื่อนน่ะหุ่นน่ะ ไปหาป้าป้าไป go พี่พุ่มขึ้นทางเทิงพุ่น อยู่ทางเทิงพุ่น เดี๋ยวหาพี่เพชรก่อนพี่เพชรอยู่ไหน อันพี่ปั๊บเพิ่นต้องไปหมองอันนั้นเลย อืม เลยเด้อ มวนเฮียเขาล่ะ <laughs>